Memento Vivebis จำไว้เสมอว่าคุณยังมีชีวิต เป็นภาระที่คุณต้องแบกรับไปตลอดกาล แต่ก็มีที่แห่งหนึ่งระหว่างความฝันและความจริง ที่ปลอดภัยสำหรับใครก็ตามที่สูญเสียหัวใจ ยินดีต้อนรับสู่ Rabbit Hole
เอาละก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมเป็ด DuckFigger เอง อ่า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ช่วงนี้เนี่ยผมทำคลิปหลายคลิปแล้วก็ปั่นงานวาดรูปอะไรแล้วก็มีทั้งภารกิจ Arknights แล้วก็อีเวนต์นู่นนั่นนี่เนาะ ผมเลยรู้สึกเอ่อ อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ ก็เลยหาเกมอะไรที่มันแบบฟรีๆมาเล่นดู ก็คลิปนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับ คอนเทนต์เล่นเกมเรื่อยเปื่อย วันนี้ก็เลยมาอยู่กับเกม Rabbit Hole เป็นเกมที่อ่าผมเห็นผ่าน Steam นี่แหละ ที่เป็นเกมฟรี แล้วมันดูน่ารักดีก็น่าจะเป็นเกมที่เล่นคลายเครียดได้ แบบเปลี่ยนบรรยากาศจากการที่เราต้องไปลงด่าน Arknights กันเนาะ ก็มาดูกันว่าในเกม Rabbit Hole เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราเล่นกันบ้างเนาะ เล่นจนกว่าจะพอใจแล้วก็ ผมคงไม่เล่นจนจบแบบทุกคอนเทนต์ที่มันมีอยู่ในเกมนี้นะครับ เผื่อว่าใครเขาสนใจก็จะได้ไปลองเล่นกันได้ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมฟรีนะ โอเค เราเริ่มกันที่ New Game กันเลยนะครับ อ๋อ มี character ให้เลือกนะครับ ตอนนี้มีแค่ตัวเดียว เอาผมผมจะเล่นแค่ตัวเดียวนี่แล้วกัน ถ้าเล่นตัวนี้เคลียร์ก็พอละ โอ้ โย่ ไอ้รถโง่เอ้ย งี่เง่า ฮะ เอ่อ dealer เอ่อ โทษทีสำหรับเรื่องนั้นนะ เอ่ม ดี ดิส อ่าใช่แผ่นดิส แล้วเอ่อหัวใจของเธอ เธอเสียมันไปได้ไง เดี๋ยวนะ ให้ฉันเดานะ แฟนเธอขอเลิกกับเธอใช่ปะ โอ้ตัวหนังสือมันอ่านยากเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่างานเอ่อไม่ตอบโจทย์ หรือว่า ฉันขโมยมันมาเพราะหน้าต่างของฉันเรียบร้อยแล้ว อะไรเนี่ยยายนี่ เอ่อ ไม่รับมุกกันเลยนะ ยังไงก็ตาม อ่า ฉันจะให้เธอยืมเสื้อแจ็คเก็ตของฉันก็แล้วกัน อ่า ฉันยังมีอีกอันอยู่ที่บ้านน่ะ เอ่อ เอ่อ yes แบบเวลาเราดื่มไวน์อะไรกันเงี้ยเหรอ ข้างใน เอ่อ เสื้อแจ็คเก็ตบวมๆนั่น เราเจอหูกระต่ายแล้วก็หน้ากากด้วย เอ่อ เราก็เลยเลือกที่จะสวมใส่มันพร้อมๆกับแจ็คเก็ตนั่นเลย วูแมป วบวบวบ อ่า เฮ้ยโจ เอ้ย โอ้ย โจ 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 อี อี ยิงปืน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้โห เอ้ยเกมเกมนี้มันหลบยากเหมือนกันนะ เป็นเกมเดินข้างผ่านง่ายๆหรือเปล่านะ ใช้ปืนได้สองอัน โอเค ตกลงเรามาที่นี่ทำไมนะ อ้า เฮ้ย โอ้กระโดด มาทำไมไม่รู้แหละ แต่ว่าชุบ โอ้ย เฮ้ยจุ๊บ โอ้ย ได้ตายแล้วมั้งเนี่ย เกมแพลตฟอร์มยิ่งไม่ค่อยถนัดอยู่ด้วย โอเค เอ๊ะ ขนฉันนุ่มมากเลยนะ ฉันแค่ขอเลือดนิดหน่อยเฉยๆ ไม่เป็นไรครับ เลือดจะตายแล้วครับ จะตายแล้ว ไม่เหลือแล้ว โอเค easy ด่านนี้ เฮ้ยจิ๊บอ่า โอเค ห้องนี้ easy เอ่อ เออหัวใจของฉันน่ะ มันคมยิ่งกว่าอาวุธอีกนะ แต่ว่า ฉันไม่ได้แตะหญ้ามาเป็นปีแล้วอะ <laughs> แตะหญ้าเนี่ยตามศัพท์ฝรั่งเนี่ยก็หมายถึงอ่าออกไปทำกิจกรรมอะไรข้างนอกบ้างนะครับเออถ้าบ้านเราก็แบบไปรับแดดบ้าง โอเค ขวดนี้เป็นยาฮิล ตังมีพอแค่นี้ งั้นเอาแค่นี้แล้วกัน โอ้ยอือหือ เพิ่งฮิวมาเมื่อกี้นี่เอง <laughs> อยู่โดน damage อีกแล้ว ขวาน สู้กับ มองโกเลีย โอ้ย แตก มีสี่ด่านนะ พยายามเล่นให้จบสี่ด่านแล้วกัน คล้ายๆพวกเกมอันนี้เลยอ่ะเกมเอ่อ roguelite ว้าว ปืนฉีดน้ำทำ damage ได้ไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ยทำ damage ได้อยู่ปืนฉีดน้ำ ก็ไหวอยู่ระยะมันสั้นไปนิดเฉยๆ จะตายอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ปุ๊บ เฮ้ย shotgun แต่ตังไม่มีอ่ะ ปืนฉีดน้ำไม่แรงเลย สู้บอสแล้วมา อ่าคนมองโก โอ๊ย จะตายอีกแล้ว โอ๊ยโอ้โห แอะ อีกแล้ว อ่าสวัสดีครับพี่ทำไมพี่หน้าตาแปลกจังเลยครับเนี่ย เอ่อพี่ครับ พี่ทำอะไรได้ครับเนี่ย โอ้โห อือหือ อ่าน อ่านไม่ออก โอ้นี่มันภาษาโคนิกิป ปกติก็อ่านไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว พี่แกเล่นพูดภาษาโพนิกิปมานี่ เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวนะ ปืนมันหายไปไหนเนี่ย เออคุณผู้ชม ดูเหมือนว่าผม เอ่อ ผมจะขายปืนให้กับ ลุงคนเมื่อกี้ไปว่ะ ตอนนี้เหลือแต่ปืนพกแล้ว อ่ะ เอ้ย หวังว่าจะรอดแค่ปืนพกน่าจะไปไปไปไหวอยู่มั้ง ปะ โอเค โอ้ยเฮ้ยนี่ไงร้านขายปืน ไอ้นี่ปืนอะไรอะ ไหนดูดิ เฮ้ยอึ๊บ สเปซกัน โอ้เฮ้ยดูดีเลยดูดีเลย โอเคเฮ้ย damage แรงไม่ขี้เหร่ยิงทีละสิบ เร็ว โอ้โหแล้วคือแบบ มาได้ปืนหลังจากซื้อปืนไปแล้วอะนะ หวังว่า shotgun นี่มันจะแรงนะเอา ยิง โอ๊ย ยิงดิ ยิงเฮ้ย ทำไม เฮ้ยทำไม ทำไมมันกดยิงไม่ออกอะโอ๊ย เอานี่เอานี่นี่ไป จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้ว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 โอ๊ย จิ้ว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  จิ้วจิ้ว จิ้วจิ้ว ฮึบอือหือ จิ้วจิ้วอ๋อ เอออีกแล้ว เอาใหม่ก็ได้โว้ย มาไหนดูดิคราวนี้ปืนอะไร โอ้โห มิสเมเกอร์ว้าวปืนอย่างใหญ่เลย ไหนดูดิ โอ้โห โอ้โห damage ไม่ค่อยแรงแต่แบบภาพการยิงโคตรแรง เอาวะ น่าจะรอดน่าจะไหวอยู่ ไป กลับไป คราวนี้แหละเลือดเต็มมา คนมองโก ยายโอ้ย โอ้ยก็โดนอยู่ดิ สักที คุมคุม ปืนอ้า โอเคด่านหนึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น โอ้ปืนใหม่ อืม เดี๋ยวลองเอาปืนนี้ไปใช้ดูก่อนแล้วกัน ปะคุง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  โอ้ย โอ้ย อันนี้ดีกว่า และอันนี้ดีสุด <laughs> ไป เหลือเลือดแค่หนึ่ง เริ่มด่านสองใหม่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ my god เริ่มตั้งแต่ด่านแรกเลยเหรอ ไหนขอดูหน่อยดิ ขนเขานุ่มมากเลย อ้าว โอ้โห นิ้วลั่นไปกดซื้อเสียสองหัวใจเลยเหรอ โอ้โห แค่ปกติเลือดเต็มโดนอีก แค่ปกติเลือดเต็มก็จะไม่ผ่านอยู่แล้ว ฮะ มาเลยคอนมองโกเลีย มาเจอกับไอดอลสาวน้อยเวทมนต์หน่อย โอ้ย เย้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  ปิ้ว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  ปิ้ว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  ปิ้ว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  อืม มา เอาไหม
If I leave here tomorrow, would you still remember me? For I must be traveling on now, 'cause there's too many places I've got to see. But if I stay with you, girl, things just couldn't be the same. 'Cause I'm as free as a bird now, and this bird you cannot change. Oh, and the bird you cannot change.
In this world you cannot change. Lord knows I can't change.
อือ เป็นงานแล้ว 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 ฮะ ปืนอะไรนะ เอ เค สี่เจ็ด มิวกัน ถามจริง เอานมมาจากไหนเนี่ย อ้า ล่วงลงมาห้าร้อยเมตร โอ้แรงอยู่นะ โอ้ย ปืนนี้ดีกว่า จะตายแล้ว จะตายอีกแล้ว แอะ เออ เออ ฉันตายตรงนี้เลยดีกว่าเออมา เอาใหม่ก็ได้เออเงี้ย เออเฮ้ยนี่มัน
そんな言葉にまた一人落ちる。
อ้าวเหลือเลือดแค่หนึ่งจะผ่านด่านสองไหมเนี่ย ไม่ต้องถาม ไม่ผ่านอยู่แล้วจ้า โอ๊ย อ้าว ฮะ ฮะ P พี เอ็น จี เกม ปืน พี เอ็น จี เกมแม็กนัม damage ดอกละหนึ่งโอ้ย ถ้ามาชนะกับไอ้ปืนแบบนี้นะ อ่าแหงอยู่แล้ว เออ เอะ เอะ โย่อยากเล่นสักเกมหน่อยไหม เอ่อครั้งละแปดเหรียญ ไหนลองดูดิ เอ่อดูเหมือนว่านายจะจนไปสำหรับสิ่งนี้นะ เออวะ อย่างน้อยได้รูปหมาก็ยังดี ตังไม่มี อืม ไอ้ปืน พี เอ็น จี นี่อีกแล้วเหรอ โอ้ ปืนอะไรอ่ะ ราคาตั้งสิบสองบาทอ่ะ ตอนนี้เรามีเก้าบาท เดี๋ยวไปเก็บตังค์ก่อนแล้วกัน บะคูม โหเติมโคตรช้า ต้องดู damage ก่อน เดี๋ยวนะ สู้บอสเลยเหรอ เฮ้ยโคตรแรง โอ้ย แรงจริงแรงจัดๆเลยอะ โอ้ย บักคูม มันแรงแบบ แรง นี่แต่ปืนนั้นมันแรงอ่ะปืนนี้แรงยิงเสร็จแล้วก็คูม เฮ้ยผ่านได้ละทีนี้ก็แค่ระวังอย่าให้เลือดลด ยิงทุกตัวทีเดียวแตก <laughs> เรามีของโหดแล้วอย่าแพ้ก็พอ ยิง อู้เกือบไป อืมเฮ้ยเฮ้ยหัวใจหัวใจนี่โอ้ปืนนี้อันเดียวลุยได้ทุกด่านละ เฮ้ยมันหลบได้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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  เฮ้ยมันหลบได้ เฮ้ยอย่า อย่าหลบดิ มาคุม เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด เฮ้ย เติมพลังโจมตีเติมพลังโจมตีบัฟบัฟมา อืม โอเค เราจะใช้กลยุทธ์ หลบและยิงหลบและยิง คุม โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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  คึบ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้า ชนะไงอ่ะห้องก็แคบไม่มีอีกสองตัว ไม่นะปืนโกของเขา
Bye bye, baby, it's been sweet love, yeah, yeah. And though this feeling I can't change, but please don't take this so badly, 'cause the Lord knows I'm to blame. If I stay here with you, girl, things just couldn't be the same. 'Cause I'm as free as a bird now, and this bird you'll never change. Oh, and the bird you cannot change.
In this world you cannot change. Lord knows I can't change. Lord help me, I can't change. Lord, I can't change. Won't you fly free bird, yeah.
เย้ ชนะแล้วเว้ย สองพี่น้อง ไป ชั้นที่สาม โอเคต้องเล่นระมัดระวังหน่อยละ เริ่มที่ด่านสามด้วยไหมอ่ะ เริ่มที่ด่านสามเหอะ อ่าอ่าแล้วนี่ก็คือเกมอ่า Rabbit Hole นะครับทุกท่าน เกมที่ผมเอามาเล่นอ่า คลายเครียดในช่วงที่อ่าอยากเล่นเกมอื่นบ้างนะครับใครที่อยากประสบพบเจอกับอ่าประสบการณ์ดีๆแบบผมอย่างนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะครับมันเป็นเกมฟรีที่อยู่ในอ่าอ่าตัว Steam นะครับอ่ากดโหลดมาแล้วก็ enjoy กันได้เลยส่วนผมก็ ไม่อยากจะ spoil อ่าทุกคนอีกเพราะฉะนั้นเราจะหยุดเกมนี้ไว้ที่ตรงนี้แล้วกันเนาะบอสด่านสามบอสด่านสี่เป็นตัวอะไรก็ไปตามหาเอาเองนะครับผม สำหรับวันนี้เล่นไปเรื่อยของผมเนี่ยก็จบแล้วเกมหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็ ไว้รอดูได้ ไม่เอาเกมหัวร้อนแบบนี้แล้วนะให้ตายเถอะ